สวัสดีครับคุณแม่ เป็นไงภูมิใจไหมปลูกเองกับมือ
ภูมิใจเหรอเนาะ
นี่ครับง่ายแล้ว
หลายปีแล้ว
ได้กอดหน่อยแล้ว
เดี๋ยวสิเอา ก่อนก่อนทายเนาะเอ้ยไม่ใช่ก่อนปลูก
แม่นได้เชียวตอนปลูก before และ
ก่อนปลูก
after มาให้เบิ่ง จับดูดิแม่หุ้มไหมหุ้มมือไหมหุ้มข้อไหม
นี่เหรอ
เออสองมือดิ อ่ะโอ้ กำไก่สิบ่หุ้มแล้วครับ
ค่ะตั้งตั้งอันเนี้ยไม่ได้
อืม
ตรงกลางก็ได้
งามอยู่ครับ ปลูกอยู่หลายหม่องเด้ ก็ยังเพิ่นมักจังซี่แหละหม่องนี้เป็นไร่นาครับบ่ได้เป็นโคกเป็นหยังดอกนี่ แต่ยีเป็นไร่นาแต่เป็นไร่นาโน่น
ประมาณสี่ต้นฟ้าหนึ่งเป็น
บ่ได้ถมบ่ได้หยังเลย แต่มาปลูกเลย ร้อยเจ็ดสิบห้าต้น
ร้อยก็ต้นแหละ
แม่น
อันนี้เนี่ยมีต้นใหญ่ต้นมันใหญ่ปะปนกันไป
ให้มีเห็ดไหม ปีนี้มีแต่เห็ดเผาะครับเห็ดละโงกบ่ทันได้เกิด เห็ดเผาะเกิดแน่อยู่
เฮ็ดเย็น
แต่ว่าอยู่ไสบุ เห็นแต่ยายเราส่งรูปให้เบิ่ง นี่
โอ้ตัวต้น แหลกบอกเพิ่นเอากิ่งเหรอเพิ่นบ่เอาอ๋อ
นี่ครับ นี่ แตกแล้ว
ใส่ตัดกิ่งเพิ่น
นี่ครับโอ้ยไง ภูมิใจหลายครับ ปลูกเองกับมือ สร้างป่า สร้างพื้นที่สีเขียว เย็นไหมแม่เย็นเนาะ
แต่เนี้ย
โอ้
ไม่เอากิ่งมันออกเนี่ย
โอ้เบิ่งต้นนี้ครับนี่บ่ได้แต่งกิ่งเลยเด้
กิ่งหลายค่ะ
ขนาดบ่ได้แต่งกิ่งก็ใหญ่กว่าหมู่ เห็นบ่ ปาดออกข้างจังว่าจะกิ่ง นั่นน่ะ ตั้งแต่กิ่งชุดแรกบ่ทันได้สลัดอยู่ครับนี่บ่ทันได้ทิ้งกิ่งอยู่ แต่ว่าต้นเพิ่นก็บ่แม่นว่าน้อยว่า ต่ำนี่ถึงแม้สิ เลี้ยงกิ่งไว้พูน โอ้ต้องมีหกเมตรครับนี่ผมว่านะ นั่น สิบ่หกเมตรอยู่ดอกอืม
นี่แต่เฮ็ดน้ำหมัก
ได้ไหม ไหนเห็ดแดง
นี่ดูเฮ็ดน้ำหมักมันตายแล้ว
นี่มีเห็ดน้ำหมากจักน้อย
ห้อยมัน
ถ้าได้ดอกใหญ่ดอกถ้าได้สมบูรณ์ปานใด อืมรอให้มี เสื้อมีหยังก็นี่ก่อน อืมเกิดไล่เลี่ยกันดีดีครับบ่ บ่ต่ำบ่ นั่นกันปานใดบ่บ่ต่างกันปานใดนู่น อาจจะมีหกเมตรอยู่ดอกครับชุด แรกๆอืม นี่ต้นนี้ตาย ต้นนี้ตายก็เอามาปลูกใหม่ปีนี้
เขาคิดว่าปลูกแค่เดี๋ยวนะ
นี่ไง ยางนาเล็กนี่ไง
แต่
นี่ไง
เอาเหรอเอาก็ไม่เห็นเห็นแต่ต้น
ชุดนี้เป็นชุดที่
เขาเขียว
อ่า เน้นเชื่อเห็ดเลยครับซุมเอามาปลูกสาม เน้นๆเลย เพิ่นบอกว่าเจ้าของร้านเจ้าของ ต้นไม้เพิ่นว่า ใส่ให้มาเต็มที่ได้ครับนี่ อ่า อันนี้เป็นกระบากครับนี่ต้นกระบากไม้กระบากก็เป็นไม้ตระกูลวงยางเด้อครับ ไม้ตระกูลวงยางไม้เนื้อแข็งคือกัน
มันต้องถ่ายยังไงวะ
เพิ่นน่ะ เพิ่นได้เซลฟี่กับต้นไม้เพิ่นเด้ นี่แหละครับ ปลูกต้นไม้ได้ยังได้ยังกินนี่ครับบ่ทันได้ยังกินดอกได้ถ่ายรูปครับตอนนี้ นั่น ถ่ายรูปกับธรรมชาติสีเขียวๆ ร่มรื่นครับ ลองเบิ่งเด้อผู้ใดอยากปลูกครับลองเบิ่ง ลองปลูกทั้งโคกครับอยู่ทั้ง ไหนาโน่นๆเบิ่งก็ได้ผมลองดูนี่ ต่างกันหลาย แต่ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่นำนะครับความอุดมสมบูรณ์ของแต่ละ พื้นที่นี่ครับ นี่ มีช่วงหนึ่งบ่มี ไม้มาแถมก็เอานี่มะฮอกกานีมาแซมนี่ครับนี่ นี่ก็ไม้เนื้อดีเนื้อแข็งเนื้อสวยงามเหมือนกันครับ ไง จะน้อยก็สิท่านยางนาแล้วนี่อันนี้ก็ได้สองเมตรแล้วสองเมตรห้าสิบแล้ว มีสองต้น คู่กันพอดีพอดี ไงมากก็สิผูกอู้ใส่นี่ละ นี่กระบาก ใครอยู่ครับติดมดกระบาก นี่เอามาปลูกบางเดือนมิถุนา ตอนนี้ก็กรกฎา ติดมดทุกต้น นี่เดีย นี่โทรศัพท์เพิ่น
แตกลายง่าดีขนาด
นี่ครับดินแดงยิ่งคืนครับ เป็นดินทรายครับ ตอนที่ปลูกนี่ไถ เป็นดินทรายจะว่าได้เอา ถั่วดินบ่จ๊ะ
อืม
เออ ง่ายเอาถั่วดินมาให้ปลูก ถั่วดินเอามาปลูกปั๊บดินก่อนครับปีแรก ปลูก ปลูกแล้วสู่หญ้าบ่ไหวแต่ก็เกิด
เดี๋ยวก็ไปถ่าย
บ่ได้กินพ่อหมอดอกต้มหมูถั่วดินครับ แต่ก็เกิดก็ซอยถือว่าซอยปรับดินไปในตัว ก็เลยได้เอายางนามาปลูกปีต่อมาแล้วครับ นี่ครับโอ้กระบากก็ดีก็เพิ่นซุ่มน้ำครับอยู่นี่นี่ ว่าตายจักต้น พอเขามีต้นใหม่ไงเดี๋ยวเขามาปลูกแซมนี่ ว่ามีตายครับมันเย็น ซอยไปได้ อันนี้ปีกายนี่ครับ ต้นนี้ปีกายมาปลูกแซมปลูกสาม เอามาปลูกสาม อืม เกิดเฮ็ดเด้อ ละโงกละโงกเหลียงละโงกเหลียง ปีนี้ สองรอบพุ่นได้ใส่เสื้อเฮ็ดนี่ จากพุ่นละครับ ทั้งเพิ่มซับฟาร์มมาใส่ครับ เพิ่มซับฟาร์มสุดยอดของเฮ็ดละโงกแล้วครับอยู่หนองคายครับ อยู่จังหวัดหนองคาย นี่ครับ ยังคือแห้งคือตายเนาะ แห้งตายนี่บ่แม่นหยังดอกครับ งัวมาตำ งัวแต่พอมาตำก็บ่เป็นหยัง งัวมันก็สิมักห่มมักเย็นเนาะ เขามาส้มมาเศร้า ลบร้อนลบแดด นี่ครับสา ปลูกแล้วก็ สองคนน่ะใส่บัว เบิ่งทีละ สั้นคักครับนี่ น้ำไม่เคยเต็มดอก มันลึกคัก แต่โมมปีสุปีครับแต่ปีแรกสานี่โมมปีสุปีเลย แต่แต่ แรกๆขุดสานี่ก็เอาดินไปถมที่มึงว่าเป็นโน่นพุ่นน่ะ นี่แล้ว ตักน้ำมาโหดตักน้ำมาโหด ที่สำคัญก็ต้องปลูกตอนช่วงต้นฝนครับหน้าฝนแรกๆสิมีเวลา เดินห้างสิมีเวลา ในช่วงหน้าฝนนี่มันเต็มที่ ขอบคุณที่รับชมเด้อครับฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้เพจคลิปต่อไปแน่ สำหรับสายสีเขียวสายธรรมชาติสายปลูกป่า คนรักป่าวัยรุ่นสร้างป่า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม